หลายคนอยากให้คนข้างหลังมีความมั่นคงทางการเงิน แต่คิดว่าต้องมีเงินเยอะหรือต้องรอเก็บนานๆก่อน จริงๆแล้วไม่จำเป็นเลยค่ะ นี่คือทางออกง่ายๆ ด้วยประกันชีวิตแบบชั่วระยะเวลาค่ะ สามารถเลือกทุนความคุ้มครองสูงถึงหลักล้าน แต่จ่ายเบี้ยประกันเพียงแค่หลักพันต่อปี และก็ยังสามารถเลือกการส่งเบี้ย และก็ความคุ้มครองตามช่วงชีวิตที่ต้องการค่ะ ยกตัวอย่างเช่น หากเป็นผู้หญิงอายุ สามสิบ ปี ต้องการทำทุนประกัน หนึ่ง ล้านบาท จะส่งเบี้ยอยู่แค่ปีละ สองพันสองร้อยยี่สิบ บาท ส่งเบี้ย สิบห้า ปี บริษัทคุ้มครองชีวิตให้ สิบห้า ปีค่ะ แค่นี้เองเราก็สามารถสร้างมรดกหลักล้านไว้ให้กับคนข้างหลังได้แล้วค่ะ ข้อดีอีกอย่างก็คือ ประกันชีวิตตัวนี้จะคุ้มครองให้ทันทีหลังบริษัทอนุมัติ ไม่มีระยะเวลารอคอยค่ะ สมัครวันนี้เราก็สามารถวางแผนการเงินไว้ให้กับคนข้างหลังได้อย่างสบายใจ และเราเองก็ยังเป็นผู้หญิงเก่งที่รู้จักการวางแผนให้ชีวิตตัวเองได้อย่างสมบูรณ์ค่ะ หากพร้อมแล้วต้องการที่จะวางแผนหรืออยากจะสอบถามเช็คเบี้ย สามารถสอบถามใต้คลิปหรือคลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์ทักหาพี่น้องได้เลยค่ะ